สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูพิกุลอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนหน่วยวันพ่อนะคะ หรือจะเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเองนะคะ ทีนี้วันพ่อใกล้จะถึงวันพ่อแหละ ก็คือวันที่ห้าเดือนธันวาคมนะคะ ครูพิกุลก็จะพาเด็กๆมาทำการ์ดค่ะ การ์ดให้กับคุณพ่อ การ์ดก็คือบัตรอวยพรนะคะ บัตรอวยพรให้กับคุณพ่อนะคะ ให้เด็กๆลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ มาครูพิกุลจะสอนทำนะคะ เด็กๆหากระดาษมาหนึ่งแผ่น นี่ของครูพิกุลใช้กระดาษแข็งสี เหลืองค่ะนะคะ ครูพิกุลมีกระดาษแข็งสีเหลือง ครูพิกุลก็ใช้สีเหลือง ส่วนเด็กๆมีกระดาษสีอะไร เด็กๆก็สามารถใช้ได้นะคะ อ่ะ พอได้กระดาษมาเสร็จแล้ว เราก็จับมุมนี้ให้ชนกัน เราจะแบ่งครึ่งนะคะ อ่า อันนี้เสร็จเอาแบ่งครึ่งแล้ว อ่ะ แล้วก็มือรีดไว้ อันนี้วางไว้ก่อน อ่ะ มือรีดไว้ อ่า ทีนี้เราก็ได้ การ์ดแล้วค่ะ วิธีการเปิด เราก็เปิดแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราก็จะทำการ์ดให้คุณพ่อแล้วนะคะ อ่ะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ สีเมจิก ถ้าเด็กๆไม่มีสีเมจิก เด็กๆมีสีเทียน เด็กๆมีสีไม้ นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ได้นะคะ สามารถเอามาตกแต่งได้เลย แต่ครูพิกุลของครูพิกุลจะใช้สีเมจิกนะคะ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลย ครูพิกุลก็จะตกแต่งขอบมันก่อนนะคะ อืม อืม ได้ขอบมาแล้วค่ะ ต่อไป ครูพิกุลก็จะวาด นี่ หน้าปกมันก่อน ครูพิกุลอยากให้คุณพ่อครูพิกุลได้ไปเที่ยวที่สวนดอกไม้ ก็จะมีดอกไม้ อ่า มี มีต้นไม้ อ่า อ่า หน้าปกครูพิกุลเสร็จแล้ว ทีนี้ข้างใน อ่า ข้างในนะคะ ครูพิกุลก็จะเขียนรักพ่อค่ะ อ่า อ่า สัญลักษณ์ของครูพิกุลนะคะ อ่า ความรัก นะคะ อืม เปิดออกมา ครูพิกุลก็จะวาดหัวใจ หัวใจ เสร็จแล้วค่ะ การ์ดอวยพรนะคะครูพิกุลเขียนว่ารักพ่อค่ะนี่แล้วครูพิกุลก็วาดครูพิกุลกับน้องชายครูพิกุลนะคะอ่าสองคนรักพ่อนะคะอ่าทีนี้ เด็กๆก็ทำการ์ดของเด็กๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็แอบไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาให้คุณพ่อนะคะแต่เอามาส่งครูพิกุลกับคุณครูนกได้นะคะ ส่งครูพิกุลกับคุณครูนกเสร็จแล้วเด็กๆก็เก็บการ์ดนี้ไว้แล้วพอถึงวันพ่อคือวันที่ห้าเดือนธันวาคมเด็กๆก็เอาการ์ดนี้นะคะไปมอบให้กับคุณพ่อนะคะนะคะโอเค แล้วครูพิกุลจะคอยดูการ์ดอวยพรวันพ่อของเด็กๆนะคะไปแล้วค่ะรักนะคะ